ตลาดน้ำ ราชมงคลสุรินทร์ นะครับ พี่น้องปองไปสุภูสุคน นะครับ มาเที่ยวมา ซื้อของ นะครับ วันนี้มีช้างด้วยครับวันนี้ ช้างสองตัว เป็นเอามาโชว์แล้วจากบ้านเกิดสิบแปดปี ช้างพังโยกลับสู่บ้านเกิด โอ้บรรยากาศ อาหารน้องช้างยี่สิบ ช้างพังโย สู่บ้านเกิดสามสิบกันยายนหกสี่
เป็นย่าเป็นตัวอะไรตัวตัวผู้หรือช้างป่า
เอาที่บอกที่บอกกลับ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 บ้านเกิดมามาจากไหนครับแต่ก่อนอยู่ไหน
อยู่ขวาวครับ
ช้างพังโยอยู่ป่า
ขวาวขวาวสุรินทร์
โอ้
มีการถือไปก่อน
ไปคล้องเอาใช่ไหมครับนี่หรือยังไงที่ที่ที่อยู่ป่า
อ๋อทีนี้แต่ก่อนเขาไปคล้องมา สมัยก่อน
ที่ที่บอกว่ากลับมาบ้านเกิดนี่ ไป
อ๋อ ไอตอนนั้นผมเอาไปอยู่กระบี่ครับ
อ๋อ
เอาไปอยู่กระบี่แล้วมันหาย
ครับครับ
แล้วทีนี้ทีนี้เขาเขาขโมยไปแล้วทีนี้ ไปไว้เสร็จปุ๊บเขาก็มาขายอยู่ไอ้ภูเก็ต ไปเห็นอยู่ภูเก็ต
โอ้เป็นช้างที่สุรินทร์เราเนี่ยเนาะ
ครับ
ได้กลับบ้านเกิดแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ช้างพังอะไรครับพังโยอะไร
ทางโยครับ
ตัวตัวนั้นนะครับเนี่ย
อันนั้นน้องขวัญครับ
มาด้วยกันไหมไป
ไม่ไม่ไม่
โอ้ อยู่อยู่อยู่สุรินทร์อยู่แล้ว
อันนี้อยู่สุรินทร์อยู่แล้วครับ
ครับผม โอ้นี่ก็มีเป็นไก่พร้อมตัวนี่
ถูกครับผม
โอ้ ปิ้งไก่ราคาถูกคุณนะครับ
ครับตัวละร้อยครับ
ตัวละร้อยตัวละร้อยเลยนี่สด
ไก่เดียวกันกับไก่เขาสวนกวางนั่นเลยครับ
ๆนะครับโอ
ครับแต่ว่าคนละสูตรครับพี่
้ คนละสูตรเนาะ
ครับผม เขาสวนกวางเขาขายร้อยสี่ร้อยห้าสิบนะครับตรงนี้
เออ
แล้วแต่ร้าน
ครับครับครับ
แต่เราขายตัวละร้อยจ้า ทุกเสาร์อาทิตย์จ้า
เออทุกเสาร์อาทิตย์ตลาด
ครับผม
ที่ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำครับตลาด
ตลาดน้ำราชมงคล
เกียวอำเภอครับ
คุณนะครับทิ้งละร้อยคุณละร้อย
จ้า
ขโมงยังอยู่
ลุงคมเยี่ยมชมตลาดน้ำราชมงคล โอ้คือหลายอาหาร
หลายค่ะหลาย หลากหลาย
มีคั่วจิ้งหรีดมีคั่วดักแด้
มีจิงหรีดดักแด้
โอ้ครบเบิดตัวนี้
จ้ามี
จานเท่าไหร่จานเท่าไหร่นี่
จานละยี่สามจานห้าสิบจ้า
โอ้
รวมได้รวมได้
พอกินอยู่ตัวนี้ <laughs> เห็นไหมครับบรรยากาศ โอ้บรรยากาศขายของหลายตัวใหญ่ นะ มีบนเลยร่มเย็นมากตลาดน้ำ ตลาดน้ำตลาดน้ำ ตลาดน้ำราชมงคล พูดนะโอ้ของหลายเลย มีโฮมใหม่พร้อมเนาะ
จ้า
มีเพลงฟังบ่ทั้งพุ่นนะ
จ้าเอาอีหยังบ่
ไปฟังเพลงก่อนเด้อมื้อนี้ยาย
เอาอีหยังข่อยบ่
<laughs> ยังล้างล้อกัน เอา <laughs> เอาหยังคอยว่าว่าเตี้ยยายก็ได้ว่าไป โอ้บรรยากาศดีไป คนน่ะมาแข่งแล้วก็มี ว่าว่าไม่ว่าไม่วางไหนก่อน เอาหยังบ่ว่าเตี้ย <laughs> โอ้บรรยากาศดีน้องๆมาจากไหนครับนี่
อ๋อมาแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแต่พนมดงรักครับ
บ่เอาเป็นวงวงโปงล่างบ่ครับนี่
เป็นเอ่อ
ของโรงเรียนบ่ครับ
สตรึมครับผม
กันตรึมโอ้เฮ็ดจังไดเนาะอยากเบิ่งอยากทำ
ครับ อ๋อ
เอาเอาจักหน่อยเนี่ย
มัน
สักหนึ่งบทเพลง
จัดเนี่ยจัดเนี่ย
ต่อพนมยุคของครับ
จัดจัดจัดโอ้ยพนมดงรักบ่ครับ
ค่ะโรงเรียนพนมดงรักวิทยาค่ะ
โอ้ เหรอ เดี๋ยวว่างจะไปเยี่ยมที่โรงเรียนเด้อ
ได้ครับผม
เอาล่องแน่ล่องแน่โอ้ยอยากเบิ่งเด้
บ้าไปยังนี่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 
ลงลงลงไอ้ดูซอก่อน <laughs> ขอดูซอหน่อยเป็นเป็นวงของนักเรียน
อ๋อ
โอ้กันตรึม โอ้คือคักแต่ว่า ไม่เคยได้ยินนี่นี่ นั่นน่ะ ซอกันตรึมจากพนมดงรักโอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ลุงคมคนอุบล ได้ไปลอดตลาดน้ำราชมงคลแล้วครับ ลอดตลาดน้ำได้เห็น พี่น้องปองปายมาขายของได้เห็นสร้างได้เห็น การแสดงดนตรีนะครับโอ้ หลายๆสิ่งหลายอย่างครับเดี๋ยวเกิดความสุขครับ เบื้องแล้วก็ง่วงมาทั้งเก่า นี่ครับบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศทั้งลานคน นี่ครับบรรยากาศ โอ้ครับอย่างนี้นี่บรรยากาศงามขนาดเลย บรรยากาศสวยนี่ครับ มาพ้อกับน้องสาวเลยครับ เป็น เป็นพนักงานเสิร์ฟกาแฟครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องบัวครับ ฝาก ช่อง นะครับเนาะน้องบัวเนาะเป็นคนบ้านไหนก่อน
ค่ะ
คนบ้านไหนก่อน เป็นคนบ้านอะไรนะ
เป็นคนบ้านแกใหญ่ค่ะ
บ้านใหญ่ๆเนาะมาทำงานที่ร้านอมตะเนาะทางเลี่ยงเมืองทางไปอำเภออะไรนี่ อำเภออะไรนะนี่ ทางไปพระประชัยอำเภออะไรนะ จำได้ไหม ทางไปพระประชัยทางเลี่ยงเมืองเนาะ
อ๋อทางไปบุรีรัมย์
เออบุรีรัมย์ มานั่งกินกาแฟตลอดครับ <laughs> ผมมีเวียกเสาร์อาทิตย์มานั่งอย่างนี้ เอา ฝากกันหน่อย
ฝากช่องลุงคมด้วยนะคะ
ลุงคมคนอุบล
ฝากช่องลุงคมอืมฝากช่องลุงคมคนอุบลด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเอา
ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เออครับครับสวัสดีครับน้องบัวครั
ขอบคุณค่ะ
บโอ้คนไทยกำลังใจ